ตรงนี้ก็คือโรงเรียนช่างอากาศบำรุงนะคะ สโมสรนายทหารอากาศบางซื่อ เครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินบริพัตรค่ะ เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบที่สองนะคะ วันนี้ลิศอยู่ตรงถนนเตชะวานิชค่ะ บางซื่อนะคะ พาเพื่อนๆมาที่วัด ธรรมาภิรัตารามค่ะ หรือวัดสะพานสูงนะคะ ก็ลิศไปถ่ายด้านในมา เป็นตลาดแบบ มีกลิ่นอายต่างจังหวัดเยอะมาก แล้วก็บรรยากาศดีมาก อยู่ติดกับวัดเลยนะคะ พอถ่ายตลาดเสร็จแล้วก็แวะพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้หลวงพ่ออู่ทองค่ะ ซึ่งด้านในพระอุโบสถสวยงามมากเลย สวยงามแล้วมีมนต์ขลังด้วย ยังไงก็คอยติดตามดูนะคะ ตอนนี้ ตลาดวายแล้วนะคะ ประมาณยังไม่แปดโมงนะ เริ่มวายแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะมาตลาดเนี้ย ต้องมาเช้าค่ะ ตั้งแต่ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรพวกนี้มาได้แล้วนะคะ ตลาดเปิดเปิดแล้ว เป็นทั้งของสดแล้วก็ พวกขายส่งอะไรต่างๆค่ะ ของกินในตลาดเนี้ยถูกมากนะคะ สิบบาทนี่ก็มีมีหลายเจ้าเลย แล้วก็ขายหลายอย่างด้วย ร้านค้าก็จะเป็นประตูแบบบานพับใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เก่าแก่มากเลยอะ ไปติดตามคลิปเต็มๆกันได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่ท้ายคลิปลิกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะคะ เอาเอามาตัดเข้ามาให้เห็นนิดนึงเป็นคลิปแยกนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะ วัดอยู่ตรงนี้